สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่านี่เป็นคนหนึ่งที่ติดโควิด แล้วพอเราติดโควิดสามีก็ติดด้วย แต่ในการที่เป็นโควิดคนสองคนเนี่ย จะเป็นไม่เหมือนกันเลยค่ะ สามีจะเป็นหนักกว่าเรา และดิฉันเองเนี่ยก็จะเป็นน้อยกว่าเขา เราไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นก่อนอาทิตย์แรก ในกรณีเป็นอาทิตย์แรกนี่ก็คือฉันจะหอบ ฉันจะเหนื่อยแต่ไม่ถึงขั้นทรุดจนแบบว่า แต่ฉันจะปวดหัวมากๆก็คือจะปวดหัวทั้งวัน ปวดตลอดก็คือนอกจากทำไงได้กินแต่ยา ยาก็คือโดลิพานอย่างเดียวค่ะ ไม่มียาแก้ แล้วเราก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ <laughs> ก็คือเห็นรูปที่ถ่ายอยู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่โพสต์ลงไปก็คืออยู่บ้านค่ะ เพราะว่ากักตัวค่ะ ไม่ออกไปไหน สิบกว่าวันแล้วค่ะที่ดิฉันเป็นมา แต่ว่าดิฉันไปไหนมาไหนได้ในบ้านทำความสะอาด ทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำได้ แต่ก็บอกได้เลยว่าเหนื่อย กระดูกกระเดี่ยวเราเจ็บหมด แต่เราก็ต้องลุก แล้วก็ต้องเดิน แล้วก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ลุกไม่เดินไม่ทำ เราจะฟื้นตัวช้ามาก เหมือนเช่นสามีฉันเขาไม่รู้เหมือนกันเขาเป็นผู้ชายแต่เขาดูเหมือนหนักกว่าฉันมาก สิบเท่า ความร้อนดันขึ้นถึงสี่สิบ อยู่ภายในสามวัน ฉันต้องเช็ดตัวดูแลเขามาตลอด แล้วเราก็คือฉันจะต้มน้ำขิง ดีที่ฉันเป็นคนที่ซื้อของมาเก็บไว้เยอะมาก ในตู้เย็นกับข้าวของกินของฟิตฉันเก็บตุนไว้ก่อน แต่ช่วงนี้เวลาเก็บไข้ได้ป่วยยาเหมือนกันค่ะ ฉันก็ซื้อมาไว้เยอะ เวลาไปหาคุณหมอฉันก็จะขอมาตลอด หมอเขาก็จะให้ยาพารามาตลอด แล้วพอเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปไหนได้ ไปไม่ได้ค่ะ ก็จะอยู่แต่บ้าน อยู่แต่บนเตียง ก็เช้ามาก็จะลุกอาบน้ำ ดื่มกาแฟ ดื่มอะไรร้อนๆ ให้ร่างกายเราอุ่นๆ แล้วก็ต้องดูแลกันค่ะ นะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะคะ โควิดเนี่ย เราว่าเราสะอาด แต่ถ้าเราไม่ระวังคนที่เข้ามาใกล้เราหรือไอหรืออะไร ขนาดเขาใส่แมสอยู่ นี่เราได้ยินเสียงไออย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดว่าจะมาติดเราได้นะ ก็ <laughs> ไม่นึกเหมือนกันค่ะ ไม่นึกเหมือนกัน และอยู่บ้านด้วยนะ ไม่รู้ว่ามาแต่ไหนลูกก็ไม่ป่วย ไม่มีใครป่วย มีแต่เราสองคนป่วย นี่เรายังหาเหตุผลไม่มีว่าเราป่วยกันได้ยังไงเนาะ